ซื้อสมัยซื้อ
มาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ
ซื้อสมัยแปดพันหมดเลย
สตาร์ทไม่ติด
แต่ว่าทายอันตัวนึงแล้ว เขาทายแหวนทายสูบยัง
เรามาเช็คจังหวะกัน ดูจังหวะนี่เลย หมุนเอา ยันปะ
อยากครับ
นั่นล่ะ
ว่าเจ้าไปเที่ยวว่าถ้าเพราะว่ามันบ่เบิ่งอีกนะเมื่อวานมาสองเที่ยวเนาะ
ไปล้างคาบูมาแล้วก็ไม่ติดนะครับไปทำอะไรเปลี่ยนหัวเทียนก็ไม่ติด ตอนนี้ก็จะทำการ
มื้อนี้มามื้อเช้าแล้วก็มาอยู่
เซ็ตวาล์ว
เม็ดอีกเก่งหน่อยมาอีกก็น่าสนุก
ยันแห้งประมาณ
แห้งครับ
เหลือแต่น้ำบอกข้างไว้อัน รถซาเล้งเสียมขา ซาเล้งบ่ ว่า
ยังยัง จุก
นี่ครับตัวนี้
อืม
เดี๋ยวลองมันจังใส่
อาการนี้มัน กำลังไม่มี น่าจะวาล์วยันนะครับ
ก้อนไปไปตักกันแค่หน้ามือฝนตก
ไงเอาไปเฮ็ดยังไม่เอาหน่อยไปล้างข้าวบู
เขาล้างแล้วเขาบูมา
ข้างล่างแต่ข้าวบูให้
อาทิตย์นึง
ได้ทิศนึง
มามาตัดได้สองสามมื้อ
ตัดไปสองสามมือกระดับอีก
บ่บ่รับ รับสิมาวานไปตัดมันเช้าตัดปลาทุเรียนมา
อืม เอาทิศไปนะ
ว่าสิว่า
เล็กกันเลย
มาในบ่ติดเลย
เออ
อืม
รวม
น้ำมันตัวนี้ ก็กล้องเขาบุไว้มั้ย
เสียงเคียงเสียงเคียงคือดังมันเสียง มันหลมบ่เคียง
เครื่องรวมครับ
เครื่องอยากรวมอยู่
เอ้ามันก็ต้องทายสิ่งตายนี่
เดี๋ยวผมเช็ค เห็นบ่ นั่นละตัวนั้นละ
ที่ยังรถตรงนี้กำลังอัด
อืมน้ำมันมาจากลงตัวนี้ ตัวบนพังเลย
น้ำมันคือร่วงครับ
มันไอ้ น่าจะตัวนี้พังผมมา ของข้าบู
ตัวแผ่น ตัวแผ่นบ่
ไอ้มันจะมี ตัวอยู่ขอบมันเนี่ยครับ ที่ผมเคยว่านะ มันกดไปตลอดนะครับ
อืม ปิดไปอยู่
มันเลยกลายเป็นน้ำมันถ่วมนะครับ
อืม